ได้เวลาสักทีครับ วันนี้ฮะ จัดท่อ Akrapovic ครับ ใส่ เจ้า Porsche911 Carrera Type 992 ของผมครับจริงสั่งของมาตั้งนานแล้วนะ
นานนาน
มาถึงตั้งนานแล้วแต่ไม่มีเวลาใส่ มัวทำงานไม่มีเวลาใส่รถตัวเองสักที วันนี้มันเลิกงามยามดีครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยฮะ แหมก็เป็นการติดตั้งจากเราเลยครับ JSracingwheels ครับ ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าเราใส่คันแรกอะเนาะก็ลองรถเราแหละนะฮะสั่งมาแล้วเราก็ต้องใส่ครับ พอใส่มาแล้วผมว่าท่อมันสวยนะ
สวยสวยพี่สวย
คือท่อเนี่ยเป็น full ไทเทเนียมเลย เป็น full ไทเทเนียมแบบโอ้โหเบามากอะ่ะ
เบาเบาจริงเบาจัด
ปิดถือกล้องตกใจเลยบอกพี่มันมีแค่นี้เหรอทำไมมันเบาแบบดูแบบ
เบาเบากล้องผมเอง
ดู โอ้โหเบากล้องตายแล้วพี่ต้อง up กล้องใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ต้องอัพแล้ว
พี่ต้อง up กล้องให้ตากล้องเห็นแล้วใช่ไหมคือไงเคน
ช่วงนี้ หนักไปหนักไปช่วงนี้หนักไปมันมีคาร์บอนแล้วมันก็เบาหน่อย
อ๋อเป็นแบบว่าเคนคาร์บอนใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอเฮียเก็บตังค์แป๊บหนึ่ง คือต้องบอกก่อนไอ้992 Porsche เนี่ยเสียงมันไม่แวดเนาะ
ไม่แหวนยังไม่แหวน
รถเดิมๆเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดังอ่ะพอ
มันยังมี cat อยู่ไงพี่มันยังแบบ
อันนี้ก็มี cat ท่อนี้จะเป็นเขาเรียกว่า back Akrapovic back cat ก็คือหลัง catalytic มา มันจะมีรุ่นที่เป็น
อ่า
cat แต่งมาด้วย
อ่า
อันนั้นคือจะดังเลยแต่คือไอเสียงมันจะเหม็นน่ะ
อ่า
รักโลกเกิดรักโลกขึ้นมา
อ๋อเกิดรักโลก
รักโลกขึ้นมาครับก็เลยเอาเป็น
เราปล่อยคาร์บอนเยอะ
ก็เลยเอา
ฮะ
back cat ก็คือหลัง catalytic เสียงมันอาจจะไม่ได้โหดมากแต่ต้องบอกก่อนเสียงรถรุ่นนี้เดิมๆเนี่ยมันเป็นรุ่นเทอร์โบเสียงมันจะไม่ค่อยดังอยู่แล้วเดิมๆแม้คันนี้จะกด option ที่เป็นโหมด sport exhaust มาก็ยังไม่ค่อยดังเร้าใจผมก็เลยต้องใส่ท่อ Akrapovic ไปเนี่ยพอใส่ไปแล้วเนี่ยเสียงดีขึ้นเสียงสตาร์ทเสียง warm เนี่ย
มีให้ได้ฟัง
แบบโห warm
ยังให้รู้ว่าเออรถกูเป็นรถสปอร์ตนะ
ใช่ปกตินี่แบบสตาร์ทไอ้ปิ๊ดบอกพี่นี่พี่ตาแล้วเหรอแบบเสียงมันไม่ดังไง
character ไม่ได้ character ไม่ได้
มันไม่ได้ character ที่เป็น Porsche ที่เป็นเครื่อง NA เนี่ย character เสียงเครื่องเขาจะแบบ หวานเลยมันก็เหมือนพวก Lambo พวก Ferrari เขาเป็นเครื่อง NA นะเสียงมันก็เลยดัง
ครับ
พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บเราใส่ท่อเข้าไปเนี่ยชัดเจนขึ้น แล้วเสียงตอนขับเนี่ยอันเนี่ย
ลองซัดลองซัด
เป็นไง
แต่ซัดอะดังแต่จอดอะเบา
จอเบาเบิ้ลปอร์เช่มันตัดรอบปอร์เช่เวลาเบิ้ลเนี่ยรอบมันจะให้ค้างอยู่แค่ไม่กี่รอบมันเหมือนเป็นการ
อ่า
save เครื่องเขาด้วย
เป็นการ save อ่า
save ด้วยไม่งั้นก็โหก็เบิ้ลกันเล่นลายตายห่าเลย เอ้ยได้อรรถรส คือหลักๆเนี่ยเราใส่เนี่ยเราอยากได้เสียงบอกเลย
อ่า
เราอยากได้เสียงแต่ผลพลอยได้ของมันคือแรงม้าแรงบิด แม่งมาขึ้น
อืม
กราฟมันขึ้นมันแรงขึ้น
ตัว นี้เขาเคลมไม่เท่าไหร่
ขึ้นเกือบ10ตัวนะที่
เดิมๆใช่ไหม
ใช่ที่พี่ดูในสเปคของท่อเขาอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่ามันขึ้นกี่ตัวจำไม่ได้เหมือนกันแต่ขึ้นแรงม้าแรงบิดขึ้นนะครับกับท่อ Akrapovic ตัวนี้เนี่ยเสียงเนี่ยเป็นไง
ชอบเสียงเทอร์โบชัดมาก
ชัดนะ
ชัดชัด
เสียงเทอร์โบมาครับนี่แหละมันต้องอย่างนี้เหมือนแบบ ขับซุปเปอร์คาร์มันต้องเสียงอย่างนี้
อ่าใช่
โอ้ดึงหน้าตึงเลยเว้ย ดึงหน้าตึงเลย และอัตราเร่งอ่ะมันมาขึ้นรถมันมีความรู้สึกคันเร่งเบาขึ้น คือ Akrapovic เนี่ย ใน Porsche992 เนี่ยปกติเราใส่ท่อแต่งมาหลายๆคัน
อ่า
คือ torque มันจะหายนิดนึงในรอบต้นมันจะไม่ได้ปลายนึกออกปะ
อืม
ท่อแต่งมันจะไม่ได้ความแบบรอบปลายๆแต่ Akrapovic รอบต้นไม่หาย แม่งเจ๋งเว้ย
ก็คือยังรองรับรถ standard อยู่ ยังไม่ต้องจูนเพิ่มหรือว่าอะไร
รถแบบ ไม่ต้องจูนเพิ่มเลยคือขับแบบธรรมดาอย่างเงี้ยแบบรถแม่งมีแบบเนี่ย
ว้า
โอ้ยกดแม่งมาเลยเห็นปะ กดมันก็แบบมาเลยอ่ะตามเท้าเลยแบบโอเคมากบอกเลยนี่คือขับแค่โหมดสปอร์ตนะครับแต่ บางคนบอกอ้าวแล้วถ้าแฟนนั่งไม่ชอบล่ะครับอยากได้เสียงเบาๆปิดสิครับ
อ่ะฮะ อ่ะลองเงียบๆลองหมดแบบเงียบๆเอ้ยใช่เอ้ยเงียบจริงเงียบไม่เงียบไปเลยอะ
อ่ะ นะ เงียบไหม เห็นไหมเห็นไหมเงียบไหม
เงียบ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 ไปเลย
คือมันดีคือมันยังใช้โหมดของรถได้เลยไม่ต้องมีปุ่มแยกใช้ปุ่ม Sport Exhaust ของรถ 992 ได้เลย
อ่า
คือมันจะเป็นชุดซ็อกเก็ตสายไฟตรงรุ่นก็เสียบปลั๊กได้เลยเนี่ยเสียงแบบเนี่ยเผื่อแฟนนั่งไปรับแฟนไปเดทไปทานข้าวเห็นไหม
เรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยออกแนวเรียบร้อยนิดนึง
เรียบร้อยหน่อยอ่ะแต่พอ
อยากเป็นนักเลงนะเอาหน่อย
หมด หมดไปหาเพื่อน
แต่อย่างงี้ผมเสียวว่ะ
ยังไง
โอ้โห
เสียงเป็นไง
โอ้โหขาเบาไม่รู้เสียงแต่ผมขาเบา
<laughs> เป็นไงเอ้ยเสียงมานะ
เสียงมาเสียงมาแต่ผมกลัวเมื่อกี้กลัวจริง
รถมันเดินนะรถมันเดินอัตราเร่งดีอัตราเร่งแบบดีเลยอ่ะดีแบบเราโอเคนะเรารู้สึกเราโอเคกับมันมากตอนนี้คือจบแล้วรถคันนี้คือโอ้ทำมาหลายอย่างนะถ้าใครติดตามคลิปนะ
รถมันเดินรถมันเดิน ไล่เบรกก่อน
เบรกก่อนเลยโช้ค
ได้
Bilstein เวอร์ชัน SE
เอ้ยแต่ตอนนี้ดีตอนนี้ดี
ตอนนี้ perfect
ตอนแรกแม่งโอ้โห
มันยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
แข็งแข็ง
แล้วก็มีใส่กล่อง Red Chip เพิ่มแรงม้าเข้าไปด้วยคันนี้แล้วก็เปลี่ยนล้อ Red Force น้ำหนักเบาเข้าไปอีกสวยด้วยแล้วก็นี่ปิดท้ายด้วย
อ่า เป็นสูตรด้วยท่อ
Akrapovic ครับ
เอาเห็นบอกอย่าเพิ่ม part
พอก่อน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 
เอาพอก่อนนะ
part เดี๋ยวมีนิดนึงให้มันดูแบบดุดันนิดนึง
อืม
ตอนนี้คือพอใจกับรถคันนี้มากแล้วพอใจมาก
อย่างนี้คือแจ๋วแล้ว แจ๋วจริง
เป็นไง พอแบบหอมปากหอมคอ นะแวะนะ
ก็นั่นแหละครับฝากช่องด้วยครับ
ฝากช่องด้วยครับ JSracingwheels ครับผม ร้านอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับผม ก็เพจ Facebook ร้านก็ JSracingwheels มาไม่ถูก search Google Map JSracingwheels เราก็จะมีล้อยางโช็คเบรก ของแต่งต่างๆมากมายให้เลือกนะครับ รถทุกแบบทุก segment ลองเข้ามาชมผลงานเพิ่มเติมในเพจได้เนาะยังไงคลิปนี้ EP นี้
ยังเหลืออย่างTikTok
ยังเหรอ
อยากดูคลิปสั้นไปดู TikTok
คลิปสั้นบางคนบอกเบื่อคลิปยาวไปดูคลิปสั้นใน
TikTok
TikTok พวกเราก็กำลังพัฒนาผลงานใน TikTok ด้วยเนาะ
ครับเดี๋ยวคอยติดตามชม
ครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ
แสนจัด
โคตรมัน
มันนะ
สุดๆ